สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคนชาว คนวันพฤหัสนะครับ คลิปนี้เป็นการทำนายทายทักดวง ในเดือนธันวาคมปี 64 นะครับ คนวันพฤหัสดวงจะเป็นอย่างไรจะดีหรือไม่ดีจะแย่ หรือไม่แย่หรือการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด ทุกดวงดีๆของคุณนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ได้อัปโหลดนะครับดวงรายปีไปแล้วนะครับ แต่เป็นการทำนายแบบ ยังไงล่ะ เป็นราศีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากดูก็กดหานะครับใน playlist ได้นะครับ ในช่องนะครับเป็นดวงปี 65 นะฮะอ่ะคนเกิดวันพฤหัสครับ วันนี้จับไพ่8ใบนะครับ จับไพ่8ใบนะครับไพ่ว่าอย่างไร นะครับ ทั้งการงานการเงินความรัก นะครับ โชคลาภยังไงอะไรยังไงนะครับ เราก็มาว่ากัน ถ้าไพ่ขึ้นมีโชคลาภก็จะพูดให้ แต่ถ้าไพ่ไม่ขึ้นโชคลาภก็ไม่พูดนะครับ ก็ไม่บอกนะ 1 2 3 4 5 6 อีก2ใบนะครับ 7 8 นะครับอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel นะครับของอาจารย์ด้วยนะฮะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ 15 GOOD 789 นะครับ ค่าครูตอนนี้อยู่ที่ 159 บาทนะครับ พุธ พฤหัสใช่ไหมครับ พฤหัสนะครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับมาดูกันนะครับ วันพฤหัสเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับคนรอบข้างนะครับ คนรอบข้าง support ดูแลชื่นชม อยู่กับคุณดีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ญาติพี่น้องญาติโกโหติกาพ่อแม่นะครับ ให้การช่วยเหลือดูแลคุณเป็นอย่างดีเขาอาจารย์มองดูว่าเขาคนรอบข้างคุณมีน้อยนะครับ มีน้อยแต่ เป็นคนรอบข้างหรือบริวารที่แบบอยู่ในเกรดเดียวกันนะครับนะมองดูว่าคุณเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะโชคดีนะ มีเงินใช้นะครับ มีเงินใช้ได้แบบใช้แบบ สุรุ่ยสุร่ายสิ้นเปลืองนะ เพราะฉะนั้นก็ มองดูว่าคนรอบข้างนะครับ เข้าหาคุณได้ดีนะเข้าหาคุณได้เยอะนะครับ สุขภาพครับสุขภาพนะครับสุขภาพได้ไพ่ใบนี้มานะครับสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับสุขภาพในเดือนธันวาคมนะครับคนวันพฤหัสนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของ การเที่ยวนะครับการเที่ยวหรือการไปในสถานบันเทิงสถานมึนเมา นะครับ โรคประจำตัวโรคติดต่อนะครับโควิดก็ต้องระวัง นะครับคนวันพฤหัสนะต้องระวังนะครับ โรคที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มากนะครับ เห็นไหมครับ โรคติดต่อต่างๆรวมถึง HIV รวมถึง โควิดนะครับก็ต้องระวังนะครับ โรค ตับนะครับโรคลำไส้นะฮะต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็โรคของ อะไรล่ะ ภูมิแพ้นะครับก็ต้องระวังนะครับใน เดือนธันวาคมนี้นะครับนะถามว่าสุขภาพดีไหมสุขภาพ มันไม่แย่นะครับแต่มันก็มีโรคให้เจ็บๆออดๆปะปลายนะครับคนวันพฤหัสก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะฮะ ไว้บ้างนะครับ การเงินครับการเงินคนวันพฤหัสการเงินเป็นอย่างไรการเงินก็ อยู่ในตำแหน่งนะครับได้ไพ่ที่ เรื่อยๆนะครับการเงินนะครับช่วงนี้เป็นเงินแบบ เรียบๆเรื่อยเปื่อยเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงที่กำลังเก็บ นะครับสร้าง นะครับ การเงินนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่กำลังเก็บกำลังสร้างกำลังบริหารเงิน นะครับไปอย่างได้ดีไปอย่างได้เรื่อยๆนะครับการเงินค่อนข้าง คล่องตัว นะครับแต่ถามว่าเงินเยอะไหม เงินเที่ยวมันเยอะนะแต่เงินเก็บเนี่ย มันก็มาประปรายนะครับเงินเก็บนะฮะ เพราะฉะนั้น เงินเที่ยวมันเยอะกว่าเพราะฉะนั้นหาเงินได้ครับหาเงินได้มันก็มีเงินเที่ยวนะครับแต่เงินเก็บมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่ง นะครับแบ่งบ้างนะครับเพราะว่างานของคุณเห็นไหมครับตำแหน่งงานเนี่ย งานค่อนข้างที่จะ สบายๆนะครับเดือนหน้าเนี่ยนะครับงานค่อนข้างที่จะสบายๆนะครับได้ตำแหน่งงานที่ดีนะครับเจองานอีเวนต์นะครับเป็นงานอีเวนต์งานที่ยังไม่ได้แบบว่า เนาะปีหน้าไอเดือนหน้าเนี่ยครับจะได้งานที่ยังไม่ได้แบบ ถาวร นะครับ อย่างตัวอย่างเช่น สมมุติอาจทำงานบริษัทอยู่แล้วนะครับ อาจจะได้จ็อบมานะอาจจะเจอจ็อบ แบบพิเศษพิเศษที่แบบ ทำแค่ สัปดาห์2สัปดาห์ก็ปิดจ็อบอย่างเงี้ยจะได้แบบได้งานชั่วคราวนะครับ งานไม่ถาวรเพิ่มเติมนะครับ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยว นะครับ การถ่ายภาพ การเดินทางนะครับ จะดี นะครับ งานที่แบบชั่วครั้งชั่วคราว งานที่แบบไม่ได้แบบทำประจำเนี่ยจะดี นะครับ เพราะฉะนั้น เนาะอย่างที่บอกครับ คนเกิดวันพฤหัสเด่นเป็นงานจ็อบงานชั่วคราวไปนะครับ คน ความรักนะครับ คนวันพฤหัสความรักถามว่าดีไหมก็ขึ้นว่า ดีนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ในไพ่ได้ไพ่ที่ดีนะครับ ความรักอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขอยู่กันจนแก่จนเฒ่า นะครับนะเดือนนี้ไม่มีปัญหา นะครับ เน้นเป็นเดือนนี้ก่อน <laughs> เดือนนี้นะครับ คนวันพฤหัสนะครับ ยังไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับ ส่วนคนที่โสดนะครับถามว่าได้เจอคู่ไหมได้เจอนะครับ เจอจากการเดินทางหรือการไปเที่ยวหรือจากการไปไหว้พระทำบุญนะครับ นะก็ต้องระวังนะครับ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ การ เที่ยวมั่วสุมต่างๆนะครับ มันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ นะก็ต้องระวังด้วยนะครับ การงานของคุณนะครับนะยังไม่มีใครคอยช่วยเหลือและ support นะครับอาจจะมีแค่แบบเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนๆเท่านั้นนะครับที่คอยดูแลช่วยเหลือกันไปนะครับนะหัวหน้าเจ้านายยังไม่ค่อยปลื้ม ในการทำงานของคุณนะอาจารย์ถึงบอกว่า มันได้งานเป็นจ็อบนะครับคนอื่นอาจจะได้งานแบบถาวรเป็นเดือน หรือแบบ ทำแบบ6เดือน ปีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่คุณอาจจะได้งานแบบระยะสั้นๆนะครับ แต่สิ่งดีๆของคุณก็ยังมีอยู่นะครับนะ สิ่งดีๆของคุณก็ยังมีอยู่ถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภยังไม่มีนะครับแต่ก็ คุณนะครับเป็นคนโชคดีอยู่นะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย ยังโชคดีอยู่ที่ ถึงแม้ว่ามันทุกข์มันร้อนแค่ไหนนะครับมันก็ยังมี คนที่แบบ ดูแล นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟน ครอบครัว นะฮะ แล้วก็ยังบอกว่ามีอาหารดีๆได้รับประทาน นะครับเดือนหน้าคนเกิดวันพุธกลางวันสบาย สบาย นะครับสบายจริงๆนะสบายขอแค่เก็บตังค์อย่างเดียว นะครับเก็บตังค์อย่างเดียวนะงานก็ยังง่ายๆนะเจ้านายไม่รักไม่เป็นไรครับยังมีงานทำอยู่นะ ยังไม่ตกงานอยู่นะครับก็พัฒนาตัวเองกันไปนะครับทำงานที่ได้มาเป็นจ็อบๆเนี่ยให้มันดีกว่าคนอื่นนะครับแล้วโอกาส ที่จะพัฒนาความสามารถในอนาคตของคุณมีโอกาสพัฒนาความสามารถอยู่นะครับเพราะว่ามองดูว่า เปิดต้นเริ่มต้นมานะครับค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ ก็ต้องระวังนะครับในปีหน้าในเดือนหน้านะครับต้องระวังนะ เที่ยวบ่อยนะเที่ยวบ่อยแล้วมันไปแบบว่าโบ๊ะบะกับคนอื่นนะครับระวังเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดี นะครับในตัวคุณสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับดวงยังมีสิ่งแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย ช่วยเหลือคุณอยู่นะครับถือว่า เป็นดวงที่ดีในระดับหนึ่งนะครับโอเคนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ